สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องวัสุผูสุคนเมื่อนี้กับตอนเล้งมากกับมาฮอดเจรนญนะเพิ่นลงมาสวนกันเลยสิลงมาหลินอยู่สวนนําเพิ่นสบายดีเจ้าค่ะมาพบกันคือการเจ้าค่ะกินฮอดเพิ่นมากับเพิ่นกับผาลงมาเพิ่นมาร้องเพลงสุ้ังอางยู่สวนพี่น้องห้องตอนไดซ้ำเพลงมื่อนี้ ห้องต่เศร้าบผู้เดียววัน่อนคนห้องเพลงมวนคนจะเศร้ามายู่แต่เศร้าพี่น้องขันมวนเ่มอว่านใจไปได้เ้อะขันมามวนหอดส่วนแล้วพี่น้องหอดส่วนเจรานคนอารมณ์ดีกันจังซีแล้ะพี่น้องไปทางใดก็มีวิทยุมีเสียงเพลงมัะหงเจราน กำแฟลังเป็นมากาปีนี้มากบ่ใ่ญไงคือปีไก่เนาะนี่ก็เป็นปีแรกนี่ตันนี้นะเออสัญญาจะเอาทัพย์ทิมหลงน้อง,งยังไงเป็นมากไปพาเป็นมากป,ป,เป,ากปีเป็นปีแรกได้พี่น้องหน่วยอันต้นนี่กับหน่วยใหญ่ได้แล้วไปไปเบิง่งลูกอ้วนพี่น้องลกสีลกเบิดที่บอยลงุง เิ S <S <S ่นกามาจัดการสวนพักเพิ่อนฝนตกหึมส่ยร้ายพี่น้องส่ร้ายกระตายมันก็เลยบวมน้ำทั้งพื้นก็เลยเห็ดหใบเป็นสีเหลืองๆอล้วก็ยอดกระตายน่าสงสารคนเก่ีน่าสงสารเพิ่อนปลูกพักวัสรได้ขายพี่น้องพอจะเปิดเงินทำบุญนทำทานกาพักกระตายใจ มีใครน้องจะสนใจคนแก่อย่างเนี้ยเก๋ก็ไม่มีลูกไม่มีตาพกําลังใจกําลังใจพี่น้องเป็นกําลังใจให้เพิ่นซอยกันทั้งวันสุดท้ายของชีวิตเหตุจังไรแหละคนเฮาันบพสินสุดกับการที่จะเหตุนันเหตุนี้จ้าต้องด้เหตุสวนผักเพิ่นย้อมผักเอาเพิ่นดูพี่น้องเบิ่งสวนผักเพิ่นลบกว้าวงเพิ่นปลูกกับเจริญ อันนี้ก็ะกระสอบแกบเพิ่นผูกุบักงก้องเก๋ก็ไปทอแเทนะเดรานดเจพุ่นลุงอว้วนละยืดเจพี่เข้ามาสวนใหญ่แต่ว่าส่วงนี้ส่วงฝนตกมันก็เลยเห็นให้พักอัน <หา S 1> บวมน้ำเนาะล,งลุงเนอะอหากมันบวมน้ำแล้วก็มันกะ เห็ดเบิ้งคือมันสิตายนี่สมมุติว่าเฮาใส่อันดุ่นขึ้นอีกมันก็บ่นั่นรู้แมนก็บ่ท้อนยอดขึ้นมันกะหัวมันก็แก่ก่อนแหละเนาะเติมมิสตาร์มาตัดใส่ถูงคือลองเบิ่งโอ้เก็บตัดตัดใบออกเบิดบ่เออใส่ปุ่นขึ้นนะครับให้มันท้อนยอดใหม่บ่เออใบมันกะเอาไปเฮ็ดสมบัดนี่เฮ็ดสมคายบ่ได้เฮ็ดจากขี้ข่า ใ,ใ <S <s <uck> <S บรไปไฟังบัวมาเอาเด้อนัดสิ่งแล้ว <S <s <uck> อี่ข้านเลือกตัวมันนันตายมันตายนี่เนาะจะให้ฟรีไม่เสียตังนะจ๊ะใบฟักบัวใบฟักบัวสวนผักกริมทางรถกลับไปไกลมา ธรรมาศาสตร์ปัจจุบันลุงอ้วนพี่น้องสิบอยเจ๋อเที่ยวไปเที่ยวมาสิเที่วไรเมื่อสองสามือมาแล้วมาสองสามือเมือ่อเมื่อสองสามือมาเห็นได้สิลุงอ้วนนะ<ห>สิคุณคนสูวนะไอวลท่านมอวีลเล็กี่ต้องแววเป็นอีอออ่ะเอาบนเสร็จหาเวะน้อยมึงอยู่ใสเอามารวมอยู่ห้งเฮียนพี่ คนไลายบอโอ้ยก็บ้าบ้าเลยเนาะเจ็ดอันเจ็ดโมโซมันก็ไลยแต่ว่า่นว่าป้า่นว่ามือแรงสิไปหาเลาะเบิ่งก่อนเคน่ะได้นางเฮียนมาเจ่งบ่เฮยแม่นนางเฮียนของโมเจ็ดเจ้าพ่อเอวยุติการขี่ข่าวเนาะเห็นเห็นข้าเท่าเอวได้ขี่รถออกมาเนี่ยครับบนท่วงฮ่าคนมาอ้าวไอ้อ่ำคนมาตอนเ้าไปสือตำมันเอวบ้านอัน นนอันนี้บ้านนาค้ำบอกบ้านนาค้ำต่อทางใต้นะบ้านข้าพเวย์นั่นบ้านข้าพนังดุยนั่นเออโบมันตีบ้านน่ะบ่โดยตีบ้านอันนี้เมนเป็นกรรมากเซ็งเมื่อเจ็ดปีนี้ไปนสิปิจา่ายจิจอยเรื่องผู้บ่าวก็นั่งล้านนั่งล้านมาสิเล่าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟัง <c oughs> กันแลยสิพี่นั่งฟังนั่งล้านเล่าเรื่องผู้บ่าวพี่น้องไปเบิ่งนนั่งล้านเล่าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟัง มาพี่น้องมาฟังเจร่าเล่าเรื่องภูบ่าวสุฟังเมื่อนี้พูดว่าภูพีภทบ่าวตอบแบบภูพีภูบ่าวเล่าเรื่องความจริงความจริงเป็นแต่ย่านตากู่เด็กขาตะกี้บอกอเนนี้เราเรื่องนี้ก่อนเนาะมื่อนั้นอันเป็นเด็กปั๊มเนาะอยู่อันนั้นอยู่อัน นครปฐมเป็น็ปป้อมอยู่นครปฐมอายุจากปีตอนน่ะสิบสามปีสิเขาสิบสี่ปีอ่าอัยู่สิบสามปีสิบสามปีกันลังสิบสี่ปีกันลังซี่เขาหันนะพี่น้องกําลังสลิกสไลด์กําลังแบบตอนนี้กําลังมีออนล่างามเจ้าจะเข้าอมซุ่มปู่ตอนน่ะกําลังอยากงูอยากเห็นเออแต่่วาเด็กน้อยเข้ากรุงเทพแล้วมันตื่นน้ำตื่นยังแบบว่าแบบข้าวใสหันนะเอาน้าน้ายุ่งปีนขึ้นกันแล้วเฮ้ยปีนขึ้นไปนี่ เปิดมีอันนั้นเลยะเปิดมีอันหลีนะไปยูคราวเดียวกับเช้าหละแล้วก็ไปยูสามเดือนพี่น้องเอ้ยไปละกันเมื่อนั้นเรื่องทานเปลี่ยนกะกันไดอันเมื่อนี้นะกันนวันกัางคืนแบบเมื่อนี้สมมติว่าสั้นอันเข้ากะอันนั้นหกโมงชั้นเลยหกโมงเช้าเปลี่ยนกะกันแล้วก็เมื่อรุ่นมากะเปลี่ยนกะทีสั้นเลยหกโมงหรือหกโมงเช้าสั้นลง ไปบ้านเขากานะนะเปลี่ยนกัน,เป,น,กนเปลี่ยนเวียนกันเ,นเปลี่ยนเวียนกัน,ลนเลิกง,งานเลิกงานเที่ยงคืนพี่น้องเที่ยงคืนก,กว่าดเลยเลยมานั่งกินหมากไม้ออกมานั่งทันทาหน้าปั๊มแหละก็จะมีซอสดอกไม้นะพี่น้องและก็มีรถปิกอัพโตโนาจ้าซีเดย์เซียรักเสียงปังปรถบรรทดังอยู่ถนนระกาแบบพุ่งเข้ามาอันหน้าปั๊มเลยนะบอนขน้อยนั่งอยู่แล้วก็ S <S อุ้ยตกกระจายแล้วเขนไปแล้วอ,อ,อยู่กับมูเร็กปั้มเหมือนกันนั่นแหละกำลังกินบ้างไหมอยู่เออเออแล้วเลิกงานเ<อ>มืม่อวานนี้ตับสันควันหายเลยกายันสงนหยุดโยกยานยานแบบคิดไปขิมม้นมาแบบว่ยายันปั้มเราบอกเราเบิดคิดไปตั้งๆนานยายันเรหลุดไปต่ำปั้มแล้วยันปั้มระเบิดเอิร์ดเราก็ไปต่ำไปต่ำ,ำ,าำ,ตำทางเขาคดี้ทีมีมออแปลงง่ายนี่เลยกัเสาเสาไผ่อันครูหนึ่งกับต่ำตัวเสาไผ่คู่มีมีหม้อแปลงทางเขาเลย อันหัวรุนเลยยุบเขาเนาะยุบเขากับอะไรมันแบบลักษณะมันแับแบ้มเขาแบบนี้นี่นี่หักเขาแบบนี้นี่ไม่ว่ามันตรงกับอันเสาไฟงานไก่แต่ว่าโดนเติบไปใช่เลยเสาไฟบวชับเจ้าไก่กันเติบบอกเอาอันโ้นตวามเร็วแบบไก่กันเติมมันก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเสากระแม่ถูจักนาทีละถึกเจ้าได้หัน น่ะรถโตบกระจายบราเคยเห็นพี่น้องเอ้ยพีในแผนคนงานลายลายพีอะไรพีเนี่ยพวกคนงานนอนนอนยู่ในกูดังกูดังไม่ได้งานปะอันกูดังมันตึกแถวมันแบบว่าเป็นโกดังสบไปข้างล่างนี่สิเพิ่นจะเอาถางน้ำมันนะใส้เป็นถางไส่แต่การข้างบนมันสั้นสองสิเป็นโถกับคนงานนอนเป็นแบบเป็นตึกแถวสบายๆเป็นแถว เป็นแบบห้องนอนสัก,าก้าค้างน่นะโดยแล้วก็มีห้องกลางไปอยู่น้องใหญ่นะครับมี่คือกันพี่น้องแน่จะเห็นใอ้เจ้าฟันอ่อนเมือนี้นะกับพ่ออีกเพราะเป็นพ่อแตนล้านผู้เดียวได้พ่อพอดูอื่นแต่เข้าปวยานนะพ่อดูแลกระสินนะพี่น้องเอ้ยเอ็นเป็นก็เขาย่านปีงีแล้วเห็นดูแลกับชาว่านบ้างนึ่งเฮ้ยอันนี้ปลูกที่เขาอนี้เป็นหน่้ยกู้ไผ่นั่นเองนะเขาก็เคยพ่อเคยเนคี่ลวกันเขาก็ปวยาน เหลือไงสุดๆเากัจโดดเส้นเราแหละว,วันนี้อันมาน้องใหญ่มาอยู่น้องใหญ่ๆแล้วมันอยู่จะจะเข้าปีหนึ่งอยู่ปั๊มปีเป็นได้ปั๊มเลยแต่แต่แต่ว่าตอนบักเจกตัวตายนะครับเ,เวลาเานั่งเบริร์สลัมรับอะไรกันนี่จะคนย่างมาสมมติว่าอันเานั่งนี่แหละแขกมามายนี่เปล่าสมมติว่าอันค้ารับเพราะว่ามันมันมันเที่ยงคืนไปแล้วมันอยากรับมันกระพอยไปแต่ว่าคิดว่าต้องมันเป็นบ,บักเจกนี่แน่นอน เป็นคล้ายๆคนยางบ่มันเว่าสลัมลับไปแปลว่ามันได้ยินเสียงคนยางยางมาอันแบบซึ่งหน้าอะไรยุดเสียงยางเนี่ยแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นปูนมันเสียงแฉะแฉะแฉะแบบทำยางไปเลยมันทูกับป็นพื้นนะคณะจุดเจ้าเข้าอันนี้นะเธอละจะค้นล้านเธอละซองขนเธอละซองขน,องนเออมันบน,น,าน,น,าน,นเนินกลางคืนนี่เธอละซองคนเพราะว่าอันรถุดกลางคืนมันสิบปลายพี่น้องเพราะว่าอันกลางเวรนั่นรถอันบริษัทธ์แกดินนมาลายแต่วันสิมีหกคนกลางเวรมีหกขน แต่ค้างคืนมีซองแล้วก็ะสานทางสมีนแต่ว่าค้างคืนรถบัวลายต้นกาไปอยู่นะครับมีผู้หักผู้เพลงพี่น้องแบบพ่อค้าเพิ่นมาขายมักมงมังไม้แล้วก็แบบว่าขายบเบิดกับเพิ่นกระบากับมาแว่ให้เทอแลียนเข่งพได้เลยเป็นมังไม้เป็นลำใหญ่พ่อเป็นอันสมผู้พ่อแล้วก็แม่กับเพิ่นแพงว่าสุขคนเด็กปั๊มทั้งค่ายกินสุขคนแล้วแต่ว่า เดี๋ยวให้เจร้านเขาบให้บอกจะพอเจร้านกับงานกมู่น่ะพี่น้อยเด็กตัำใชั้นมล่ล้านในงานก๋มู่จะนั้นล้านอากาบกําลังขาเป็นเล็กน้อยขึ้นไม่แบบเล็กน้อยน่นไปตื่นน้ำปลาป่ากรุงเทพน้ำที่มันสะอาดสะอาดเนี่ยแบบข้าวหน้านี่มีออนล่าอยู่ตลอดหน้านี่สมเพอแล้วก็จังมาเด้านั่นจนว่าอันอันซูเฟอร์ครับโดนหมีปะ น้องเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำตูดนะวะงงทำตรงทำตูดงงพน้อยเพราะ้อาสื่อควาใจภาษาไทยตอนนี้ทำตรงทำตูดอะไรแต่พี่น่ะเรียกว่ายอกยาวกระเสาแย่ยอกกะยิ้มคอนโบโบหูขนาดบรัสิเลียดตะกี้น่บโบหูเป็นบอโบหูเลยบายๆเขาบอกในรายการบรัสิเขาใจทำตรงทำตูดยังตรงทำตูดบม่เคย จะตรงจะตูดไปจะมาจะมาจะตรงจะตูดไอสิเขยเนะ่ะบ้าน,นเราบม่ได้มีแต่กล่าวตอนเป็นวัยรุ่นบริโูคจักรเสมาอีหยังเป็นอีหยัง,งแล้วไปยุ่งไนะขนาดแบบหมักแน่เมื่อเวลาเวลาเชียนบินให้อันซูเฟอร์โรนอันแน่เมื่อไรบางคนก็เจ้าก็ะห่ายไอ้พี่น้องห้ายไปมหาเบิ้งหน้านะก็เลยล้างๆมากันเลยแบบปรับสาภาพแน้กันเลยแบบหน้าสิบอมองแต่แบบกระทา,าม,มาท่าไหลก็บอกไปทัเท่านี้ก็ไปวับ บม่ได้จ้องหน้าบ่ได้จ้องนาจ้องหน้าคเขากระหายก็บางคนเขาก็ห่ายมาทำไมต้องมองหน้าด้วยตายไม่ให้มองหน้าใช้มองขุยหรือไงคะไม่เข้าใจบางคนเขาก็ห่ายบางคนเขาจะเขาไ่ได้ห่ายบางคก็ยิ้มใหแล้วก็เสียกระจกเราเป็นแล้วก็เสียกระจกได้เท่าร้อยสิบบาทได้กือยี่สิบบาทมีใจมีรองเอ้อเหมือนตะกี้เนาะเหมือนตะกี้ขับเข้าทุ่งละห้าบาทตั้งแต่ห้านึง ฝนตกพี่น้องแล่นเข้ามาเล่นตัวง่ายเข้ามาน้องง่ายนะมันเป็นเด็กตะขิดตะขกับเงินเดือนพันห้าอีกแล้วซื้อเต่นทน้องไกลกินพี่น้องเอ้ยประหยัดของประหยัดนะเงินเดือนพันห้านแต่เงินเดือนเดือนนึงกินเดือนละห้าได้เก็บเดือนละพันเดือนนึงพันห้าเป็น,น,ดดนเ,เด็ 1, ตกตะ<ค>ขิดตนะขิดเวลา, 15, ดดาตัดแล้วกับเงาหนอนพี่น้องเฮ้ยท่าแกไปใส่นต์น้ำหอมกินแบบแห้งๆเวลาขึ้นมาสั้นๆน้ำหอมมันจะขึ้นมาก่อน มือเลยเแล้วก็สกิดกันล่ะสกิดกันวมานละเจนขึ้นมาเลยแล้วกับตัดขมุ้งขมุ้งของตักกีดายม่วงนะไปยุอันไปยุตะหยิบนะจักจตกปีบ่อดบ่อดปีเลยคุยระหว่างพ่อพขับไปโกนล่างออพ่อตะตอีพ่อตอนนั้นตอนนั้นมันไม่ได้มีอันแปลว่าหัอยู่กับผิดกฎหมายส่วนไหผิดกฎหมายไปๆๆไปบริสิทธิ์ต้องแม่ทั้งรอบแล้วก็อันจักเป็นจักรัานอๆๆอี้อยู่ไปยุบายหนึ่งยึดจักเป็นแปลว่า คิดนะถ้าคิดได้เงินเดือนแปลว่าเห็นได้จังหวัละร้อยแปดสิบหรือร้อยเจ็ดสิบไปว่าคุมหมดเพราะคนไทยผมหยิบละได้สักไอเดียโอทีกก็ได้สามสิบกว่าบาทแต่การคิดตัวที่มาโอ้ท่เลยบอกตัวเองพยายามนอนก็ยังพันเอาได้หยิบจักพี่น้องเอ๋จะหยิบความอยากเป็นจนพันสิบบยอมตักคิดหลายบอกตัวเองนะครับไปวันนี้เลยอันเดีว่าอันซืบิษัทหยิบจักพันเขาห่วงจ้า คนบ้านจีนตะเท้นั้นยังเขายอยากให้ขึ้นเย็บจักขาหนาเขาด่าเขาว่าพี่น้องเขาไม่ได้ให้ขึ้นไหนใครจากมันจาเขาจะมาเขา่ไจะให้ไปขึ้นเย็บจักเขาบันนี้อันได้ย้อนเขาเป็นขอบคุณทางน้อยคนค้อนแก่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ขันเรามีสิทีิ์ที่จให้เราล่ำเรารวยสาดหนังน้อยคนค้อนแก่นนะเจะเป็นผู้ที่ลอยเรือนังหน้านี้อันลาสิงซานค่อยนังหน้าเวลาเราอันเลิอกงานหกโมงนี่เราก็เสียโอกาสล้านจักเย็บได้เด้อบันนี้ ไปขึ้นไปเย็บจักหล่าพี่น้องย,ยิบเย็บมีแต่นางน้อยคนเดียวที่คอยเย็บแต่ขนาดนอ้ายจริงแต่แท้งยาวมากก้อ,อย่างล้นเสียหัวพลเไม้หลวมนะแบบปึ๊บ <laughs> พี่น้องถ้าไภาพาทีอยู่คอนเกนกะบปากถึงไอ้หน้อยเนี่ยเด้อถ้าไภาพาทีหุ่นจักกับไอ้น้อยที่นางน้อยกับซิลุนด่าคขาเดียวกันน,นี่างน้องหน่อยที่เคยเห็นงานกับเจรานพี่น้องเห็นงานนี้สัาน,นั้นนะเห็นยุนง่อยน้องหน่อยยุน้องใ่อยนั่นตั้งน้อยแล้วจีจำเขากระด้ยหันเห็นงานน้ำแข็งกับเจรานเคยหยิบจักน้ำแข็งกับเจรานอยู่รจกัห นางเดือนนางดาวคนอันน้องถ่ายเนี่ยคนสิเป็นคู่แฟนกะเป็นนางเดือนนางดาวกางามไปเซราไอ้น้องร้านพีริดพีริดก็ดีอยู่พีริดนะตอนนี้สิมีอันนางซ้อนนางซเศร้าอันพวกคนถ่ายพวกคนแก่นถนัดน้องนี่คือคนแก่นแต่ได้ขึ้นจักคนซ้ำซีซีมันมีแต่น้องผู้เดียวให้ขึ้นจักไอ้น้องเอ้ยเป็นนางเอ้ยน้องพี่ว่าขอบุญขอบคุณให้น้อยหลายๆให้โอกาสจีน่าทันได้เป็นจัก ขันไพ่ทีเข้ามาเบิงที่ว่าอยู่คอนแกนฮุจักกับไอ้หน้อยกับฝากถึงไอ้หน,น,น,น้อยเนี่ยเด้อว่าเจร่าขอโมขอบใจหลายๆขอบุญขอบคุณที่ให้โอกาสเจร่า,ามือนั่นมาแมน่นขนาดบา้านตัวเองแต่เจ้าของแไอเทมเนขาจะไม่ขึ้นนะเหยียบจากนะเขาไม่ขึ้นเลยเขาไปน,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 นู่นนู่นนี่นั่นไหนแต่ก็บอกขึ้นมีแต่นานหน้อยคนเดียวได้เหยียบจักนานหน้อยนั่นเวลานานหน้อยเลิกงานนี่ไหนขึ้นไปเหยียบจั่งหน้อยทีแรกในหนังหนึ่งซ้อนนั่นเอง เขาดียากขึ้นรถสองขาพี่น้องเข้มจังนันฮักกุ้งกระโต๊ะจักาสันยันเท้าแก่ธรรมดาโอยผู้บ่าวก็บอกว่าเป็นผู้บ่าวนะคการงูปลาปลาลากกระสายรถสองคัแล้วก็ขึ้นไปเจ้าบ้าเข้มฮักจักนี่ยเจ้าบ้านิ้มาหนี่มาแล้วกันและมาพยายามมาอันอันนี้แบบอันน้อยๆนะบ่านี่เดี๋ขึ้นเจตนาง่ายๆเลยเพราะอันคนในบ้านเองอัมีมีผู้นึงกเดี๋ยวอันดูแต่ละขึ้นเปยันวนอัน ตูดตูดม่วงนะข้าวนึ่ง so, like like really like ้วก right like hey, right. ็ได้ลงไปวะมาอย่ามูผักจากแรงขึ้นนะความจากป็่นนะสแลนมูบานเองก็ขึ้นไปยุตะบากมันบวกนางอันนี้เพราะวันสมุนว่าเขาบอกกานทำประจำนะเขาไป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 อะไรไปอะไรไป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 กันนี้รากาอันขึ้นแต่จ้กจนป็นย้อนจักนังน้อยนี่ไงเพราะว่านังน้อยลราโบว์วงเราใช้ขึ้นเพราะวันสงสารเราซีความเมตตาสงสารอะไ คนอื่นเขาก็สิบุกกล้าขึ้นไปเย็บเลยเด้เขาเขาสิบ้าให้มีแต่นางน้อยคนเดียวร้านไม่ได้ลืมบุญลืมคุณเราได้นางน้อยคนคนแก่นเลยเจริญไม่ได้ลืมทั้งเจริญทั้งงามนางน้อยฮานงามพ่อมันกับเจริญพ่อมอง้านนะก็เป็นยอดเั้านางน้อยนี่เราเล่าทเลยหน้าในไม่เราถ่ายหน้าในแต่พอด้เห็นกาจีจำก็น่ากาถักทายสบายดีมันได้พี่น้องเด้อ่าพี่น้องหลังจากที่ว่าได้ฟังเจรินเพิ่นเล่าเรื่องอ่าสุฟังเนาะ เรื่องที่ว่าเพิ่นเคยไปเห็นงานอยู่เมืองไทยไปเป็นเด็กปั้มไปเป็นตัดหยิบครับนี่ปปเป็นอันเด็กตัดขี่ได้เอตัดขี่ได้ะแต่ว่าเพิ่นก็นยังฝากเึิงไอ้หนอ่อยเดอ้อที่เคยซอยเพิ่นไอ้หนอ่อยคนแกนนาลา่ล้วกะ็หรือว่ากับผู้อื่นๆเนาะอ่าถาว่าเาาข้ามาเบิ่งคลิปกะเห็นหรือว่าไพฮห้จใจไอ้หนอ่อยกะให้ทักทายพระเจราญในเดอ้ออ่าสั่นกะ คลิปน right? ี time, ้ก็ขอจบไปสำนีกสักกันแล้วพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาหาเจ้านี่แหละวนี่นเ่งและโดยอ่าจบไปสำนีกสักกันแล้วพี่น้องเนาะอ่าื้อนนาาาาสเเเลรงกบะขอขอบมุขขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วก็เข้ามาติดตามอ่าขอขอบใจหลายๆไปแล้วถ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสบายดีผู้ใดเบิ่งก็ให้ลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อแห่งจากพญาโลกาวาทานผลเปนสิ่งที่เราได จะกำลังเกิดขนให้เจ้าไว้ไว้เพื่อพานพ้นไปด้วยกันเราจะพานพ้นไปด้วยกันน้องสบายดีจ้า